ถ้าน้ำมันเต็มแก้วเลย มันจะเอาอะไรเพิ่มได้ไหม นั่นแหละทิฏฐิของคนจริงไหม ความรู้กับวิปัสสนาก็เหมือนกัน ถ้าเราจะเอาอะไรเข้าเอาปัญญาเข้าเราต้องเทออกก่อน เราต้องทิ้งอ่อนสมสัญญา ทำให้มันว่างก่อน ว่างจากความนึกคิดก่อน ถ้าไม่ว่างจากความคิดเนี่ยนะ ไม่มีทาง ก็เปรียบเหมือนน้ำที่เต็มแก้ว นั่นแหละคือทิฏฐิหรือความคิดความเห็นตัวเองนะเพราะฉะนั้นที่ไปปฏิบัติเพื่อจะให้มันว่างจากความคิดนี่แหละ ทุกวันนี้ ความรู้สึกนึกคิดเนี่ย มันลากไปเห็นไหม เริ่มไปกันใหญ่แล้วเห็นไหมเริ่มไปกันใหญ่แล้ว นักปฏิบัติเนี่ย นะ จะมุ่งเน้นไปที่ การปฏิบัติ จะไม่ได้ ออกกลับไปสู่ พื้นฐานแห่ง การเรียนรู้ในตัวหนังสือในอันนั้นมาก